เทคนิคการพ่นสีผนังไม้เทียมให้มีมิติเข้ามาชมกันครับ อันดับแรก เราก็รองพื้นด้วยสีน้ำรองพื้นปูนใหม่ เมื่อพ่นสีทุกแผ่นแล้ว เราก็เริ่มพ่นสีดำตามร่องแผ่น และตาของไม้ คุณสมบัติของสีดำจะช่วยเพิ่มมิติในการมองเห็นมากขึ้น ต่อจากนั้นเราก็เริ่มพ่นตาลเป็นที่เราผสมไว้ จะเห็นว่าที่เรารองพื้นสีดำจะเข้มกว่า และมิติการมองเห็นเป็นแผ่นๆชัดเจนมากขึ้น เมื่อพ่นทั้งหมดแล้ว แล้วถึงจะ